เฮ้ยเจอนักแข่งชะแซม Let's go let's go
งัดเลยเหรอ
เอครับเอ
ตัวเพียบเพียบนั่นฟินิกซ์ อุ้ยเชี่ย เจ็บจังเพื่อนผม
Enemy remaining.
ตัวท้ายมันสแกนมาปะ
ริเวอร์ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งตาเนี้ยเก็บเร็วเลย
นีออนยัง นีออนไหน
มันไปไหนอ่ะตอนนั้น มันเดิมมันเดิมเอครับ
เฮ้ยคนตันเพื่อน
โอ้โห
ช่วยด้วยพระเจ้า
เจ็บแล้วเจ็บแล้วโอเค
อืมไม่ใช่
โอ้ยด้านบนด้านบน
อยากขึ้นอ่ะ
ฝากเก็บลูกซองให้หน่อย
แตกจัด แตกจัด
นี่ไง เออวงซื้อลูกซองนี่เหรอวะ
ใช่แล้ว
มัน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 ไม่ตายอ่ะ
มิดโด
นี่ไง
becoming
โอ้ย
เอาไปดิ
อ้ายทำมี่
เอ้ยเชี่ยว
เจริญ
ลูกใหญ่มาก
มิตริ
ก็บอก
มันมันขึ้นคิทเช่นไปแล้ว
อืมทำมิ่งได้
นี่ไง นี่ไง กูวอร์มเดสแบบแล้วสิต้องคมมากสิประเด็นเลย
ไหนวะ อยู่ด้านบนอะ
โอ้โห เฮียตาบอดยิงโดนแตกสวยเพื่อน เฮ้ยเฮีย เราเพื่อนกูเราเพื่อนกูแกนสลายด้วยดิประเด็นแหละ เพื่อนเกินไปเพื่อน
อ้าว
อืม
เชี่ยจบแล้ว
แตก
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ลูกซอง
ไหนทาย
แตก
นี่อาจจะอันนั้นนะ
แตก
อาจจะชนะนะ
อืม
ใช่ไหมมันมีใช้ลูกซองเหรอ
เออ
เอหรือเปล่า
สแกนนี่นะ
น่าน่าจะ
บีมันโล่งเลย
เอ้ยนีออนโผล่แล้ว
แล้วเบรกแล้ว
โอ้โดนช็อตดัดเฉย what the fuck มันอาจจะกลับนะ
มันยิงกลับไปบีแล้ว
อ่า
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ไหว
ในไทยในไทย
เยอะอ่ะ
นีออนมาเชลนะ
มันเดินหลุดไปยัง
มันเดินกลับไปแล้วนีออนมันวิ่ง
ไปละ
โอ้ยวอละ
กลับไปแล้ว
แผน
เฮ้ย
คนตีเต้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ที่ใส่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวที่หนึ่งเลยนะที่ใส่เลยนะ
พี่วันมาชอเพื่อนเปิดไป
โอ้ด้านบนด้านบน
อุ้ยยังไม่โดนสวยเพื่อน
สองนี่มันดี
เออวะไอ้เหี้ยหรือกูต้องซื้อลูกซองมาเล่นบ้างแล้ววะ
<laughs>
อ่า
ปั๊มหัวใจให้ปั๊มหัวใจให้
อะ
ปั๊มหัวใจให้
โอเคเพื่อนโคตรฉลาดเอา skin มาเล่นดิ skin เท่ดีวะ
เอามา ยิงยิงยิงดีนะก่อน
นี่ มีลาเวียปืนอะไรวงกิลิเวนกูอ่ะเดี๋ยวกูซื้อเดี๋ยว
เฮ้ยเบสเบสเบสเพิ่งวอลนะ ตั้งวอลเลย
มันมันกูกูเห็นแล้วกูนึกกูนึกอะไรวงกิลิเวนวะเฮีย
เอครับเอ
โอ้ อุ้ย อุ้ยโอ้โหไม่โดน เกี่ยวแม่งสองแม่งคมจังวะ
มันยังไม่เข้านะ
อืม
อุ้ยอ๋อมาแล้ว
เนี่ย ชนะเราได้ มันมันมีแบบ
เออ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  บีป่ะ
บีครับบีบี
อ๋อ เรียกกูมาแล้วว้าแสนโว
โอ้โอ้
ไฟฟ้าแสนโวตายแน่มึงอะ
เยอะเยอะ
ไอ้เบียร์ มึงเอา
บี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 
อ่าร้อยสามสิบทำจริง
ไอตัว
มันน่าจะมันน่าจะไปบีวะ
โอ้ โห หลังเพื่อนมันมันยิงกูมันยิงศพกูยับเลยว่ะ
ได้หรอ
เออ
อืม
อุ๊ยไม่ตาย
เครียดแค้น
เมียตีเพื่อน
จิ๋ว
เชื่อกูไหมมันจะตีหลังวอชัวร์
บนหัวเหรอ บนหัวเหรอ
ไม่เสียงเหมือนตรงเนี้ย
นี่ โอเค
โลมาก
ล้อลึก เอ็นทีครับเอ็นที
อ่า
ได้สบายเพื่อน
ได้เบส คู่เลยไหม
อ๋อเหรอได้
ดับเบิลซ้ายขวา
ที่ผายแล้วไซเอกูโยนแล้ว
ไม่เงินเงินมันน้อยไงก็ต้องเล่นอย่างเงี้ย มามาเพื่อน
มันขึ้นมันขึ้น kitchen อีกแล้วนะ
เข้ามาเข้ามาน้อง
โอเคไม่ขึ้น
ผมครับ
เนี่ย เอาแตก
ไม่นะ ชุบ
มันตายไปแล้วมันตายไปแล้วไม่ได้
มันจะนี่วะ
โอเค
เฮ้ยมึงเก็บต่อไปแล้ว
มันเดินชิดมันเดินชิด สมมติหมดแล้วเพื่อน โอ้เชิด
ทางพร้อมกันคอสไฟ
จริงเขาคอตายกว่าอยู่ข้างล่างเพื่อนเฮ้ยขึ้นมาใหม่ ลาวกันขนาดนี้ลาบุกจะขนาดไหน
เดี๋ยวเอาวันนี้มาดิวันนี้เอามาดิ วันนี้แฟนทอมมาดิ
ปกติมันสโมกมิดมาปะ
เอามาดิ
หรือว่ามันแค่เดินมาเฉย
มาแล้ว
เดี๋ยวเอามาแล้วหรือเปล่า
มัน อะไรนะอะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ไอ้
โอ้เหี้ยตาย
ของนีออนอะ
อ๋อ
มานีออนอะ
อ่า เก็ตเก็ต ปีครับปี
มีคนอยู่มิดอะดูมิดให้หน่อย
เสร็จก่อหายนะ
เรื่องของมึงปักคุยอะไรวะน่ะ
สโมกดาว
เบียดดูมิดไป
โอ้โห
เพื่อนกูแตก
You will not kill my ally.
เพื่อนกูแตกแล้วเพื่อนกูชุบด้วยไง อู้หูเหี้ยเจ็บ
คุณกดได้
กูไม่เที่ยวเลยเหรอวะ
เฮ้ยมัน
วิ
ไม่โดน
จูจอยเมน
เจ็ดเอ่อ
ไอ้เชี่ย
โอ้ยเช็ด
อ้า
เสียดเลยเสียดแฝง
ชี้แน่โดนไปร้อยหนึ่ง
ทาวิ่ง
รัก รักเลย
สว่าห้าสิบแปด
ดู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  ดูเราเราเพื่อนกูแฟงด้วยดีประเด็นแหละเยลโล่เพื่อน
Yellow ตัวหนึ่งเบ็ด อุ้ยอ๋อ yellow ตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่ง
หลัง
<laughs>
<laughs>
เอ็นตีเพื่อน
ในไทยนะ
ไม่เป็นไรช่วยมาสามารถแข่งเพื่อน
เอ อ
โอ้
โซว่าโซว่าเกียดแคนเขาว่าแคนได้เล่าไม่เท่าโดน
เครียดแค้นอะไรขนาดนั้น
อะไรวะ
Bucky ยิง สแกนเอ
เออระวังสวย ดูดูกูเลยนะ
น่าจะเอแล้วล่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อายู
ไม่โดน
แพ้แล้วครับ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
อุ้ย what
เม็ดเดียวพอ
ร้อยสี่สิบตัวไวเปอร์ร้อยร้อยสี่สิบเพื่อน วัน เอช พี โอเค กัดขาดไปเพื่อน สวย
เออ
นี่
<laughs>
อืม
เดี๋ยวว่ามันเองเจ็ดอะไม่เท่าไหร่หรอก
ก็โดนงัดไปเห็น
แป๊บนึง
มีเศษมีเศษอีกตัวหนึ่ง
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย กวนปะล่ะ ไปเดินไปกู
เย็นครับเย็นเย็น
โอ้ยจะสามสิบเพื่อน ได้บอ
อะไรวะน่ะหกสิบ
ตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ
ไม่รู้เพื่อน ใช่แหละมึงเป็นไวเปอร์เพื่อน
ลองดู
Enemy remaining.
นี่
เมื่อกี้นั้นเกี่ยววนของปลอมไงแต่โทษทีวะ ตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ
เพื่อโลเพื่อโล
ทำไมต้องเป็นเรา
เดี๋ยวรอดิเพื่อน
มีไวกูเพื่อน เฮ้ย เจ็บมีไอบอลเจ็บหลังวอลเลย
มาดิของแบบแน่นมาก
ไม่ต้องเป็นกูตาย เดี๋ยวจะปวดว่ะ
โห
เดี๋ยวฟินิกูหลับ
เขาทุบ
One enemy remaining.
เจ้าเบียดโคตรฉลาด จะตายได้ไงวะน่ะ
โอ้โหหลังหลัง
โอ้โหเจ้าหลับไปสัตว์
ยิงไปแล้วทะลุเอว
ก็เหรอ
เออ
แต่ว่าเพื่อน
แต่แต่เอมนั้นเหรอวะมันจะไม่อาถรรพ์เหรอวะไปบีดีกว่าวะ
แอบไหน
Let's go B
วันนี้ไปเอดิ
มี เยอะกว่า
บีดีกว่าบีดีกว่าบีแม่ง
ไปเออะ
ฐานบ้านเกิดเมืองนอนวะเอแม่งเดี๋ยวไปโผล่ไปแตก
เกิดเมืองนอน ตาต้น
ต้องกูแล้วนะมึงตายตัวแรก
วันมันโต
ไม่มีหรอกไอ้ควาย
นีออน
เหี้ย เหี้ยไวเปอร์ หลุดแล้ว
โอ้ แฟดใคร
เราแฟนเรา
แฟดเพื่อน นีออนแฟดเพื่อน
ย้อนย้อนแฟดไปได้
ไม่มันใช่ไข่มุกกัดมือมัน
วอดาวครับ
ไอ้ขี้อัด
ไลน์อัพมันอยู่ตรงไหนวะ
อุ้ย
หา
ปืนใหญ่จัง
โอ้โห ทามมิ่ง
ต้องลองเนี่ย
ต่อไปต่อไป
ไม่ชิ เดี๋ยวลองดูดิ
อยู่ไหนอะ อ๋อ
เอาปืนไปแล้วมีแฟนทอมนะ
อุ้ย ไลน์อัพมาตาปักเกอร์ กูได้แล้ว
เยี่ยม ผม
เอา คุณให้ผมโชว์ line up อะไรหน่อยเหรอ รอแล้วไปบีเวิร์ด
เยี่ยเบียด ยิ่งเล่นยิ่งกระโปงของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
มัน
อะ
ยิงเล่นไม่ไหววะ
แม่ง แม่งคนคนเดี๋ยวเขายิ่งเล่นยิ่งพัฒนามาเทียบเหรียญยิ่งเล่นยิ่งถดถอยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหรอแต่แต่ตอนนี้เขาเรียกอะไรวิวัฒนาการไอ้ย้อนกลับเหรอ
ทุกวันนี้ ไม่ไหว
เหี้ยมึงวิวัฒนาการยี่ยี่สิบแบบนั้นยิ่งยิ่ง ยิ่งยิ่งเล่นยิ่งโง่เลยอุ้ยสวยผม
อะไรเพื่อน ไวมาก
แล้วเขาเอาเพย์เขาไปเศษอะ
เดี๋ยว
ไปละโซโล่มิดฟ้าเอามา
เบียดไม่หิวกูเพื่อนเพื่อนรัก
เอามา
เพื่อนรักของกู
สมองจะหมดแล้วนะ
โอเคเพื่อนกูยืม
เอาเพย์อยู่ไม่ว่าง
พวกเทียบเบียดตายชัวร์
ทำไมเปลี่ยนไม่เอาให้เหรอ เปลี่ยนได้ฝึกตนแล้วไง
คิดถึงเบสจังเลย สบายดีหรือเปล่า
กูแตก
ไปหนึ่ง ไปสอง
เบสเบสสบายดีหรือ
ใจเย็นสิ
เก้าเก้าสามเก้าสาม
เปล่า
ไปสาม
อ่าเรียบ
เฮ้ยเก้า
เบส
สบายดีนะ
สาม เจ็ดเก้าสาม
ก็ไลน์อัพทั้งคู่อะมันจะรอดอะไรวะ
ชนะชนะชนะเท่าไหร่เท่าไหร่ตอนนี้ผมวัดมาแล้ว
ไม่พูดไม่ได้เลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ตอนนั้น
เบละตายหมด
ไม่แกเอาเอาเอาผมไปแค่สองนัดแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเกียร์ให้กูไม่เตียวเลยครับดี
เจ double line up เข้าไปสุดโหด
แม่งยืนยิงกับ
ลังคอไฟเพื่อน
หมด
อู้กูเสียงดอกคนไฟพอคนไฟแมวยัง ยิงยังหมูดแมงนี่
เพื่อน
ไปหนึ่งสลึงครึ่ง
เบียเพื่อน
แล้วมึงเอาสไปซ์ไปทำไมนั่น
เบียดสไปอยู่กับมึง
สไปไปนั่นอะ
เออเอาชิบหายแล้ว
เขาเรียกว่า ต้องมากับดูลิสเบียดเพื่อนกู
นั่นไง
ดูดิ
เบียดกูเพื่อน
เอ้ย
So when you gonna tell her that we did that too?
โลทำไมอะ สุดใหม่เหรอ
มันทำให้มีเกาะเพิ่ม
อ๋อ
สกินสกิน
One enemy remaining.
โยสกินครับ
โอ้มันเองโอ้มันเองตัวนี้สบายสบาย
สามหกสามหกเฮ้ยไม่ใช่ดิ
อะไรหรอ
ไม่ไม่คนละตัวเลยว่ะตัวนี้ไม่รู้ตัวนี้ไม่รู้
ตัวไหนวะ อุ้ย
นี่ไงโดนก๊อกยิง
อุ้ย
โดนก๊อกยิง สองคู่หู เอาปืนไปแจก
อ่ะมันไม่เกี่ยวเพื่อน
เอ๊ะลัง อะไรวะ
เออนะ
Last player standing.
โอ้โห
โอ้ ทำไงให้เสียปืน
โอ้โห โดนซัด
ไม่เป็นไรผมวอลทิ้งไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้หรอก
เออทำอะไรไม่ได้หรอกโผล่ไปแปะคนละนัด
มันไปซ้ายแล้วคุณ
นัดเดียวคุณมันเจ็บมาก
โอ้ย
ต้องเก็บอันนี้ปะ
เก็บก็ดี
ปืนโหด
อ่ะ
ลงทุนมากแม่งเก็บลูกซอง
รวยอะรวย
แม่ง
เอาเพลือ
ปืนกระบอกแปดร้อยห้าสิบกับปืนกระบอกสองพันเก้าเพื่อนเลือกเก็บลูกซองปืนแปดร้อย
ไม่มันเป็นลูกซอง limited edition สัก
ลูกซองก๊อตนั่นน่ะนะ
เออลงอาคม
เออก็
กินมากี่เลือด
ก็ก็ก็มันซื้อมันซื้อใหม่ได้มันถูก
กิน <laughs> กินเลือดมาแล้วตั้งกี่โซ
ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่า
ของมันอาถรรพ์
เดี๋ยวเดี๋ยวของขลังมันไม่อยู่ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออ
อาคมอยู่ในลูกซองไม่อยู่
StatTrak เหรอลูกซองมึงอ่ะ
เออ
ไอ้ย่าดะดะดะ
โอเค
ดาก็รอ StatTrak เหรอ
โอเค โอเค
อุ้ยเยี่ยมไม่โผล่ยิงเจ็ด
อะไร
โอเค
ให้กูหน่อย
เจ็ดไม่เท่าไหร่เพื่อน
เจ็ดไม่อะไรแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
Last player standing.
ไอ้ย่า โดนช็อกแดดก็จะตายแล้วอ่ะ
หายเบิร์ด หายเบิร์ดเขาเอหายเบิร์ดทีมกู
บอกแล้วเอียนอาถรรพ์ แหวะ
จริง
ว่ามันเข้าบีมเริ่มละไอ้เหี้ยเข้าเอแม่งหายเบิร์ด
จริง กลับกลับไปบีเหอะ
บอกแล้วเอียนอาถรรพ์เออ
ซ้ำยับซ้ำยับซ้ำยับ
โอ้ยเขาเขาโกรธเขาแค้นอะไรขนาดนั้น
ซ้ำยับซ้ำยับ
ล้างเอื้อนตัวขาดไปแล้ว ตัวพุนเลยว่ะ
เอออย่าเละ
ซ้ำยับ
เละเละเละหมดแล้วก็ศพมึงไอ้เหี้ย
<laughs>
หายเบิร์ด
คือแบบถ้าฝังดินก็ก็แบบงัดงัดขึ้นมาจากหลุมอะแล้วก็ซ้ำต่อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ
ถ้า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 อะไรกี้มันตกนรกก็เลยเทที่มันก็ลากมันขึ้นมายิงนะไอ้เหี้ย
เกินไป
เออทรงประมาณนั้นอ่ะ
ก็มันสัมสัมภเวสีขึ้นชื่อมาแล้วยิงกูทิ้งอยู่เหรอเกินไปปะ
เหี้ยตัว ไอ้เบิร์ดทีมกูแม่งเข้าเอทีเดียว
บอกแล้วโดนเจ็ด รับจบคุมกำเนิดตายหมด โว้ยอย่าโลอย่าโลเจ็ดอย่าโล ยิงออกดีเนี่ย โดนลูกซองยิงตายมาทำไงเอา <laughs> คนไม่หม่งเอาไหม เบียดไปดิ
โอ้ยืนกันอยู่ต้องตั้งหลายคน
อุ้ยไอ้เชี่ยอะไรอ่ะนีออนยืนติดกูเลย จะบ้า
สองเขียวอ่ะโอ้โห
เบียดบอลปิดตัวเองวะเนี่ย
มันยิงวอทิ้งไปละ
วัวไปเมื่อกี้
แพ้ได้เพื่อนแพ้ได้กูไลน์อัพได้ชนะ ฉลาด
เจ็ดวิ่งไปได้ดิกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
โอเค เอาเพเพื่อน
มันจะเอาพีอะไรมันเข้าเขียนอันติมันไม่ใช่เหรอ
ใช่หรอโดดกลางนาเขียดเหรอ
เออ
เออกลางสวนเห็นไหมเนี่ย
เอาดิเหี้ยมันถ้าไม่มีบอกไหนออกแล้ว
Player standing.
มีแต่
มันอยู่หลังซ้ายอ่ะ
Spike down B.
รออะไรอ่ะ
ไม่เป็นใครช่ำชองแล้ว เหยียบกูตรงไม่เสร็จกูจะตายแล้วเนี่ย
จะได้เพื่อน
Thirty seconds.
นี่ เหี้ยลูกน้องเราบอกโคตรใหญ่เจ็บไหมล่ะมึง
ปึ๊บ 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 มันอยู่ไกลยังอ่ะ
ไม่โอม โอมทำไมมึงไม่เอาทำไมมึงไม่เอาตัวทำไมมึงไม่เอาตัวเนี่ยมึงติดเข้าไปในสโมองเพื่อนเลย
ร้อยเมตรเหรอ
เดี๋ยว
เมื่อกี้มึงปาลูกซองไปว่าเพื่อน
วู้กูว่าจะกดขี้ขวาพันท้ายฟาดอ่ะ
โดน โอ้ไกลไปเพื่อน
อ๋อเหรอ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วถ้าว่างั้นเล่นมีดเลยไหมเล่นมีดเลยไหม
ไอ้ ไอ้เหี้ยถ้ามึงทำกันมึงก็ต้องโป๊แล้วเพื่อนเราก็ได้ฟาดมันแหละไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยวผมเฟกได้นะคุณไปไปเอไหมเดี๋ยวเฟกเอง
เปิดหัวมันก่อนเม็ดแรก นี่
จะไปหลอกบีแล้วเดินดังขนาดนี้มันจะมีผลไหมนะ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ ไอตี้แมน
มาเป็นขบวนแห่เลย <laughs> บุบบับบุบบับ
เฮ้ยมึงเคี้ยเบียดทำเคี้ยอะไรอะเบียด
วิโอแปดสิบเจ็ดนะ มีหลังตัวหนึ่ง
Spike down A. Player standing.
เคี้ยเบียดฆ่ากู
จานจานหนึ่งร้อยสองทำไมอะ
ไปยิงไม่โดนวะ
เนียนไปไหนวะเพื่อนเนียน
จานจานยิงไม่ตายอะจาน
สวัสดีค่ะ
ฆ่ากู
โดนด่ายับเลย